เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดสวนมันโดดสวนอะ
นี่เดนี่เดโดดสวนโดดสวน เรียบร้อย หาย <laughs> หาย
เอามาเอลสัว
เอาบอกเอาก็ต้องเอาสิ
แตกสวย
โอกาสเสียเปรียบนะ เพราะว่าตัวเดินเกมมันน้อยลงตัวหนึ่ง
เอาตัวแบบที่มันแบบ เอาตัวที่มันหลอยเข้าทีเดียวบึ้ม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 แล้วหายไปเลยอะดีกว่ายืน
กลัวจะไปคนละทิศคนละทางกันเนี่ย แม่ฝั่งนู้นก็ หนาๆอยู่นะ
อุ้ยทำไมทีมมันโหดจุดนั้นอ่ะ
โหดเดี๋ยวมีทั้งตัวหนาทั้งตัวแรงทั้งตัวแบบ
อารัมจับ
ดูเอลสูอีกถ้าเอลสูเล่นเป็นนี่
อารัมจับมาหลอดกดมา
งานเข้าอยู่นะ
อากาลียิงเนาะอารัมจับ มาหลอดกระโดดมาซิวันตีใส่
เฮ้ยคอมโบมันจะเอากันอยู่อย่างนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยมัน อารัมล่างอะไรวะพี่นะวะ เอ้ยลัมเบอร์
ศัตรูไปด้วยกัน
ถ้าเอลสูฝั่งมันเล่นเป็นอันตรายอยู่
เดียวเลยนะ
มัน เอ้ยกาลีตาตอกหนึ่งเฮ้ยกาลีไม่น่าเท่าไหร่กาลีไม่เท่าไหร่ กาลีกับอารัมนี่เวลาใส่ skin มานี่เดินข้างกันนี่พี่ <laughs> ถ้าเกิดไม่ใช้ skill มันดูไม่ออก
มันเหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันมาก
เอ๊ะกาลีแม่งมาเอาบัฟ เอาบัฟเหรอเอาบัฟเหรอเกมไปมันไปมัน ไปมัน
เอาดิเอาดิ
แต่
ป้อมยิงมันเดี๋ยว
จะมา
มึงได้คิวไหม
จะมา ได้ได้ได้เพราะกูตีมันไง
อ๋อคิดว่าไม่ได้คิวเสียของเลยเมื่อกี้
ไม่ถ้าเราตีคนสุดท้ายแล้วแบบป้อมไปยิงอ่ะมันจะเราได้คิว
อ๋อเฮ้ยอารัมน่ากินมากเลย โอ้โหไม่ได้ว่ะ skill เราไม่แรงพอที่จะฆ่าอารัมได้ หลอยได้อยู่
เอาเอลสูได้นะ เอาไหมเอลสูอะ
เอาบอกเอาก็ต้องเอาที่บอกเอาก็ต้องเอาสิ
แต่สวย
เอากาลีไหมเอากาลีไหม
เอาดิ ไปเดี๋ยวไป
ปิดจ็อบกาลีหน่อย อ้าวสวยงาม อ้าวสวยงามสวยงาม <laughs> เฮ้ยเราต้องเดินโซนแล้วว่ะ ถ้าเราปล่อยให้มันเกิดอ่ะอันตรายมาก
มึงจะเอาตัวไหนมึงพูดมา
เดี๋ยวนะ
นี่เอาตัวไหนพูดมา
ซิวน่าจะลงมาเอามังกรน้อยเปล่าวะเฮ้ยซิวสู้กับแพนด้าอยู่วะ
เออซิลซิลซิล
ว้าย เฮ้ยจะโดดจะโดดจะโดด จะโดดหนีเฮ้ยกาลีปล่อยฝน
เฮ้ยกาลี
เจ๋าเหรอ
เอามังกรดีกว่า
ขนลุกแล้วขนลุกแล้วอันเนี้ยขนลุกแล้ว ทะเลาะกันแล้วอันเนี้ยทะเลาะกันแล้ว
ร้องเลย
ป่านนี้กำลังบอกซิวว่าฟาร์มก่อนเถอะเนี่ยฝั่งตรงข้ามบอกเฮ้ยฟาร์มก่อนเถอะ
โดนขนาดนี้ต้องลอง
จะรีบบวกไปไหน แต่จริงๆแล้ว มันก็ฟาร์มปกติแหละแต่เพียงแค่เราเล่นโหดแค่นั้นเอง ปังเฮ้ยเอลสูยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ปะ ถือ sniper แต่ยิงเหมือนลูกซองอ่ะ
ปืนมันไม่ได้ตั้งศูนย์เนี่ยศูนย์เนี่ยปืนไม่ได้ตั้งศูนย์อะไรประมาณ <laughs> ปืนเบี้ยว
เหมือน sniper ไม่ได้ใส่ลำกล้องอ่ะ ยิงไม่ค่อยโดนอะไร
เย็ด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 กาลี
เฮ้ยกาลีมันล้ำหน้าเกินไปแล้วนะ
แตก
ลักษณะน่าจะใสๆแล้วล่ะเกมนี้ เฮ้ยลัมเบอร์ตีป้อม เอลสูน่ากินมากเลยอ่ะข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวกูไปเอา กูชอบกาลีมากกว่าตอนนี้
กาลีที่เป็นขนมอ่ะ
อืมขนมหวาน ไอ้สูตรจะตายแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวเฮ้ยซิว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  ซิวซิว
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปเดี๋ยว
โอ้โหอย่างตึง
Dominating.
ดูอารัมเดดูอารัมเด
พอจริงจัด
กาลีกาลี <laughs> กาลีมาวะ
Your team has destroyed a tower.
กาลีกาลีกาลี
ไงยังไงกาลี นี่เดินสวนปืนเดินสวนกาลีเดินสวนปืนกาลี
Double kill.
กลับก็
<laughs> กาลี
นักเบอร์แม่งเดินสวนเลยกาลียิงตีมาเดินสวนใส่อ่ะ โดนโหด เฮ้ยกลางวะ
เฮ้ยกลางโดนบี้ว่ะ เอลสูเหมือนหิวว่ะ เอาไหมเอาไหมเอาเลยไหม ว่าแล้วกาลีต้องมาอย่างนี้
Legendary!
เห็นมันลอยมาแล้วเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย
Double kill!
<laughs> กาลี เจ็บปวดรวดร้าว ได้อยู่นะป้อม
Your team has destroyed a tower.
ซิว ไอเอลสูมันเหมือนยังไงไม่รู้ว่ามันเล่นตลกตลกว่ะ
เบอร์สิบ เด่นหรือเปล่า
ข้างล่างน่าจะโดนเล่นละ
ข้อมูลคือกุญแจ
บ้าแล้วมันต้องมาลูกนี้
Your team has destroyed a tower.
ข้างล่างเพียบเลยเด็ด
โอ้ย อยากเล่นกับกาลีบ้างอะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่มาป้อมเหียนนะเอาไม่มาไม่ว้าวกลับมาป้อมเหียนหมดนะเนี่ยเอา
นี่มันกองกันอยู่ล่างนี่
มาหลอดมาละเออ
โอ้ยอะไรเนี่ย
Ultimate.
โอ้โหเอาป้อมมา
จบใสอีกแล้วอ่ะ จบใสอีกแล้วอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยรอด้วยเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยรอด้วย
เราพับก่อนดีกว่า
You have defeated an enemy. Ultimate.
เฮ้ยกาลีมาทอม
เออเออกำลังลงไป
มันไม่เห็นเราอ่ะมันไม่เห็นเรา
ว่าไอ้เหี้ยป้อมก่อนนะเออไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Shut down.
เอ้าตายได้ไง
ลำกูว่าจะไม่ตายเลยนะ
โดนอรพิษ เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ากระโดดผิด โดนผิดชีวิตเปลี่ยน
กาลี แม่งหลงที่หลงทางกันหมดอะทีมมัน
Shut down.
โดนผิดชีวิตเปลี่ยนอะ รออันตินะกาลีนะรออันติเจอแน่
โอ้โหเพียบเลย <laughs> สามตัว
เอ้ยตามมาทำไมเนี่ย มาหลอกมันห้าวอ่ะมาหลอกห้าวอ่ะ มาหลอกห้าวมาหลอกห้าว
มังกรแป๊บ
กาลีอยู่นี่กาลีอยู่นี่ เฮ้ยแพนด้าจะฉายแสงแล้วนะเว้ย
Your tower has been destroyed.
ไหนกาลีอยู่ไหน
An enemy has been defeated.
กาลีอยู่ นี่
Ultimate.
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดสวนมันโดดสวนอะ
นี่เดนี่เดโดดสวนโดดสวน เฮ้ยนิดเดียวนะ รอบหน้าใช้กระทาฟอสดีกว่ายิงสโลยิงสโล
An ally has been defeated.
เดี๋ยวนี้
An
นี่ไงนี่ ไง
ปั่นอยู่ตัวกูเลย
enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เล่นเป็นไหมน่ะเอลตัว <laughs> เดินไปเดินมาอย่างเงี้ย
An ally has been defeated.
เอลสูมันทำอะไรของมันวะ
เลยเหรอ หายเลยเหี้ยเอลตัว
Ultimate.
ต่อยทีเดียวหายอ่ะ หายอ่ะ ไปโดดสวน
Double kill.
เฮ้ยล็อกหลบอยู่ดิจิตอล ล็อกหลบอยู่ดิจิตอล
หาย หาย
เฮ้ยเอาเรื่องแล้ววะ
ดอกเดียวหาย เอาไงดีวะ รอ ไม่แหลกๆวะรู้สึกแหลกๆวะ ปัง
Your team has destroyed a tower.
ไม่มาหรอก
An enemy has been defeated.
เกือบ หายนะหมาหลอกอ่ะเจอดันทีเดียว
Double kill.
ตายหมดหมด ดิว
Triple kill.
ดิวตาย
An enemy has been defeated.
จะมาฆ่าเขาตายเองซะงั้น
Your team has destroyed a tower.
หายดิครับหายดิครับเจอ combo เข้าไปหายดิครับ
วาร์ปก่อนวาร์ปก่อน
เจอ combo หายดิครับ
Victory!
เล่นลองเล่นกระทาฟอร์ตัวเล่นแบบให้มันเหนื่อยๆให้มันหนีเราไม่ได้อะ
เออถ้ามันเจอแบบ ถ้ามันเจอทีมพอเล่นเป็นนะเราก็แบกไปได้ถ้ามันเจอทีมพอเล่นเป็นนะไม่ใช่แม่งหลุดสองไง
โอ้ยหลุด2 หลุด 3แบกอยู่2คนก็ไม่ไหวนะเฮ้ย
เล่นไง
ไม่แล้วเขาเล่นเต็มมา
หลุดสองแล้วอีกคนหนึ่ง เจอหลุดสองแล้วอีกคนหนึ่งเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ย <laughs> มายังไงเอ้า ชีวิต
หัวจะปวด เฮ้ยนาคอสได้ยังไงวะ
เฮ้ยโหดเนี่ย
<laughs>